นี่เยี่ยม
เยี่ยม
โชนิ้วโป้งเยี่ยม
เอาอ้ำ
โอ้ไม่เห็นกล้องนี่หว่ายังว่าอยู่
เพิ่งถ่ายอ้ำนี่อ้ำเลยอ้ำ
ติดกล้อง
อ้ำหน่อยแล้ว เยี่ยมนะ อ้ำอ้ำ กินข้าว อ้ำ
น้ำไม่จับออกมา จับไม่จะมาว่ะ
อืมภาษาจีนนะเนี่ย
แปลว่าอะไร
แซ่บ พูดภาษาไทยอะไรนะ ไปเล่นเล่นกับยายติ๋วอยู่ข้างๆก็พูดภาษาอังกฤษอยู่
อะไร
แต่เล่นพูดภาษาอังกฤษแล้วแบบวิ่งไปชนอะไรไม่รู้เออ <laughs> วิ่งไปชนวิ่งไปชนอะไรสักอย่างนี่แหละ ร้องเออ เออนี่ได้เลยนะ
เอาโถข้าวไว้ข้างบนเนี่ย
ใส่วุ้นเส้นบ้าง
โอ้
เชฟไหน
โอ้ยำมี
อืม
เธอยังกินไหมกินนะ
มันเผ็ดมันเผ็ด
จะกินเหรอ
กินปลา
ฟิตเหรอ ฟิตแล้วแต่วิญญาณนะฟิต ช่วยครับช่วย โอ้โหอร่อย กินแข่งกับปูเนี่ย
จริงๆคือจะวนไปจริง
เออเข้าผิดซอยอย่างนี้
มันทะลุได้ทะลุได้ ทางเชื่อมกันอยู่ survey มาแล้วไป survey เรียบร้อย